เอาเชิญเลยเชิญเลย
อ่ะเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทำอะไรวะ
เปิดรายการแล้วเปิดรายการเปิดรายการเปิดรายการ สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับ เวสป้าโรฮานี่การขับเวส้ป้ากับอาโรฮาครับ
เย
วันนี้เรามาในงาน scooter fest ครั้งที่สองนะครับ ที่ที่ไหนครับ
โกดัง โกดังเป๊ปซี่เก่าครับ
นี่โกดังหรือโกดังเสริมสุขนี่เองนะครับวันนี้ The Scooter Fest ครั้งที่สองเนี่ยครับมาที่นี่นะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็ยังแบบดูแบบอุ่นๆอยู่เลยนะ <laughs> เพิ่งผ่านมาเมื่อ
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
ต้นเดือนที่แล้วนี่จัดอีกแล้วครับ
ข่าวว่าครั้งแรกเขาจะจัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ๋อ
แต่เนื่องด้วยโควิดหลายๆอย่างเลื่อนมา
ก็เลยมากองเอาเดือนนี้เลยนะครับเดือนนี้ก็เลยจัดแบบสองครั้งติด
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงครับเดี๋ยวนี้นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มตรงโซนแรกก่อนเลยนะครับตรงโซนแรกนี่จะเป็นการแบบโชว์รถแบบวินเทจ กับคนแบบวินเทจหลายๆแนวหลายๆแนวนะครับ เนี่ยมีแนวนี้ด้วยมีแนวนี้มีแนวนี้มีแนวนี้ แล้วก็มีมีแนวนี้ <laughs> มีหลายแนวนะครับงานเวสป้าคนหลาย type มากนะครับก็แจ๋วกันทุกคนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับคุณเคียงนำเลย
อ่ะไปครับ
เข้ามาในสู่โซนแถวๆนี้ เราก็ไม่ได้รู้เหมือนกันนะครับว่า layout ที่นี่เป็นยังไงครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ให้บรรยากาศพาไปแล้วกันนะครับ แถวๆนี้ เรียกว่าโซนขายของนะ
ขายของโชว์รถด้วยครับ
ทั้งโชว์รถทั้งขายของวินเทจนะครับ หลายๆอย่าง แถวๆนี้นะครับเป็นแนวรถ เวสป้า เวสป้าคิดว่าเป็นน่าจะเป็นแบบรถของเจ้าของร้านมากกว่า นะครับมาจอดแถวๆนี้ใกล้ๆร้าน
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเข้าได้ก่อนครับ
อ๋อเขาบอกว่าคนที่จอด
มาช้าอยู่ข้างนอก
จอดรถข้างในในในลานนี่คือว่ามาแต่เช้ามาก่อน
มาช่วงเที่ยงครับ
อย่างอย่างพวกผมนี่ จอดกันตรงลานด้านนอกครับเพราะว่ามาช้า
เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆครับ นี่ มาพบกับเราอีกแล้ว
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับเพราะว่าเราลืมเช็คไปว่าเสียงมันแบบกระทึกทึกโคมทึก
อ๋อ โอ้ย จะบอกว่าไปไปมาแล้วไปมาถึงแล้วแล้วก็ถ่ายทางเรียบร้อยสุดท้ายสู้เสียงสาวๆกับเสียงคอนเสิร์ตไม่ไหว
ใช่ครับ
โอ้เราก็ต้องถอนตัวมาเดี๋ยวกลับมาทำที่สตูดิโอนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันนะครับส่วนแรกๆก่อนเลยไหมคุณเคียงตั้งแต่เราเข้ามาจากหน้างานนะครับเราจอดที่ร้านแรกเลยเนี่ยอันนี้ร้านอะไรอะครับ
อืม ขายสติกเกอร์ครับใช่ครับ
สิบบาทต่อชิ้นแต่ว่าก็เลือกกันอยู่นะผู้ผู้คนคาค่ำนะเห็นเขาเลือกกันใหญ่เลยนะอันนี้นี่พี่พี่ไหมพี่ไหมแกก็เอาจะได้แกก็สอยไปหลายชิ้นเหมือนกันนะผมเองก็เลือกเยอะเหมือนกัน
อืม
เห็นผมผมจะมาติดหมวกกันน็อก
อืม
เออเห็นเห็นเขาบอกเอาสติกเกอร์มาติดหมวกกันน็อกเยอะนี่มันเป็นสไตล์ป่ะ มันมีแนวเรียกว่าชื่อเรียกชื่อ
ก็ ก็ก็ใช่เหมือนกันนะก็ใช่นะ
เออ ติดก็ติดกัน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่ใหม่ก็ถืออะไรเนี่ยกัญชงกัญชาเลยอ่ะมีด้วยนะสติกเกอร์กันกัญชงกัญชาก็ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวนี้ก็
เกี่ยวครับ
เสรีแล้วนะเขาก็นั่นกันอยู่
อย่าพูดอย่าคุณอย่าพูดเยอะไปเดี๋ยวเลือกกำลังจะเลือกตั้ง
เอาการเมืองเขาเนี่ย อันนี้ต้องเชียร์พรรคภูมิใจนะภูมิใจนะที่มีกัน อาถัดจากร้าน สติกเกอร์
ใกล้ๆกัน
รู้สึกว่าเออผมเห็นคุณเม้งเขาจอดเขาจอดร้านนี้อยู่นานเลยนะไม่รู้เขาเขาเขาไง
ใช่ เขาเล็งหมวกกันน็อกนานแล้วอยากได้หมวกกันน็อกใหม่
อ๋อจะซื้อหมวกกันน็อกจะซื้อหมวกกันน็อกใหม่
ใช่
เออแต่เจ้าของร้านเขา friendly นะ
แต่เนื่องด้วยหัว หัว หัวคือหัวใหญ่เกินเกินมาตรฐาน
หัวเม้งมันใหญ่อ๋อหัวเม้งมันใหญ่อันนี้ร้านยี่ห้ออะไรอ่ะเห็นเขา หมวกกันน็อกนี่ราคาไม่ใช่ย่อยนะ
ไม่ใช่ย่อยครับ
ราคานี่แม่งใบละสองสามพันใช่ไหม
แล้ว อืมไม่ถึงนะวันนั้นถามพัน
เหรอ
เออมีหกร้อยใบใบใบที่เม้งด้วยก็ไม่เกินไม่เกินพันอ่ะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเก้าร้อย
เอ้ยห้าร้อยเหรอ อ๋อ
แปดเก้าร้อย
อืม เราจะมีดีไซน์เยอะนะ
อืม
มีรูปแบบเยอะเลยสุดท้ายเม้งจบปะ
ไม่จบไม่จบครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่จบเพราะว่ายัดยัดหัวไม่เข้า ยัดหัวไม่ลงเจ้าของร้านน่ารัก
น่ารัก
เขาให้สติกเกอร์ของร้านเขาทุกคนเลยนะฮะพวกเราได้ทุกคนเลย
ใช่ ใจดีมาก
อืม
ขนาดไม่ซื้อนะ
แต่ไม่ซื้อนะฮะ
ลองด้วย
รู้สึกผมผมเดินวนมารอบสองนะเขาไม่ให้แล้วนะเขา <laughs> จำหน้าได้ <laughs> อาถัดไปจากร้านหมวกกันน็อกอู่ร้านต่างๆมากมายนะเพื่อนๆนะร้านเยอะร้านเยอะ ผมเห็นว่าพอพอถัดออกไปจากร้านหมวกกันน็อกนั่นก็ขายพวกเสื้อผงเสื้อผ้านะ
ใช่เสื้อผ้าวินเทจ
เออเสื้อผ้าเออจริงเสื้อผ้าเนี่ยผมดูอยู่พักหนึ่งเลยไอ้คุณเคียงแม่งไม่ถูกนะ
อืม อืมไม่ถูกไม่ถูก
เสื้อผ้าตัวนึงแม่งหลักพันหลักสองพันเลยนะเฮ้ยจับแม่งซื้อซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
อืม อืม
ไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าไม่กล้าเลยเนี่ยเนี่ยผมผมดูเสื้อผ้าเนี่ยผมเลือกแต่มันก็เจ๋งนะ เนี่ยไหมโอ้โหดูเสื้อเลยสวยอ่ะ เสื้อแบบดูเป็นฮาวาย
ใช่
เป็นเสื้อผ้าพวกแนวอะไรอ่ะเหมือนกับพวก เหมือนพวกแบบ
<laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันผมก็ไม่ไม่ลึกขนาดนั้นใช่
เกี่ยวเกี่ยวกับขับรถนะ racing อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกับเหมือนเหมือนเขาเอาไว้ขับแบบมอเตอร์ไซค์หรือเปล่ามันมันรถรถ
อืม
เอฟ วัน อย่างเงี้ยเหรอไม่รู้เลย
ต้องต้องแต่ต้องเหมาะกับหน้าหนาวนะมาขี่มาใส่ขี่ตอนนี้ไม่ไหวร้อนมาก
อ๋อตัวมันใหญ่นะ เออแต่มันมันเท่อยู่โอ้ยมีของเล่นด้วยนะมีพวกโมเดลรถ
รถ Hot Wheel
Hot Wheels เหรออันนี้เป็นเป็นเป็นคืออะไรอ่ะ
รถเหล็ก พวกรถรถรถเหล็กเล่นแต่เป็นรถเหล็กอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาสะสมกัน
อ๋อแล้วก็มีพวกของเก่าเนี่ยฮะ
อืม
เอามาแต่งรถ เอาจริงผม
ไฟมอสมีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
อ๋อมีหลายแก๊งนะเฮ้ยจริงเอาจริงไม่ผมไม่รู้นะว่าอันไหนคือของจริงของปลอมมันดูยากมากเลย
ดูยาก
โหเสร็จเลยนะแต่ดีนะครับว่าวันนี้ผมเรามีพี่ไหมไปด้วย
มันเป็น อืม
เรามีพี่ไหมพี่ไหมลองเมืองพี่ไหมเวสป้าช็อปนะครับที่ลองเมืองซอยหนึ่ง
อืม
นี่ พี่ไหมนี่เขาเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้รอบด้านเกี่ยวกับเวสป้าต้องบอกว่าเวสป้านะครับแลมเบต้านี่พี่ไหมก็บอกว่าเออปิดประตูเลยปิดประตูเหมือนกันนะ ต้องต้องต้องเวสป้าพี่ไหมก็โอเคเลยนะครับ แกก็ช่วยดูแล้วก็เวลาจะจับอะไรก็ก็พี่ไหมก็จะตีมือบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวพี่หาให้ location ตรงนั้นก็มีปัญหานิดนึงนะโกดังเสริมสุขอันเนี้ยมันเป็นที่โล่งกว้าง
มีปัญหา อืม
แบบกว้างเป็น open
อืม
เป็นพื้นที่เดียวกันเลยเขาก็เลยเอาทุกอย่างมารวมกัน ปัญหาของการถ่ายวิดีโอของเราครั้งนี้ก็เลยเกิดพอมันแบบ ambient ทุกอย่างมันอยู่ในที่ที่เดียวกัน
ใช่
มันก็เลยแบบโอ้โหคุยก็ไม่รู้เรื่องพูดก็ไม่ได้วันนี้เพื่อนๆเลยต้องมาเจอเราอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
เลยอีกทีนะครับโอ้โห
โอเคครับ
เอาจริงต้องนอกจากที่ผมประทับใจเรื่องรถนะนี่เรื่องคนผมประทับใจคุณคุณเกียงโหคนนี่เยอะมากนะครับคนนี่คือคนที่มารักสกูตเตอร์นี่เยอะมากนะครับหลายรูปแบบหลายวัยนะครับสาวๆสวยๆเยอะมากครับพี่น้อง
อืม
เอาจริง ฝั่งทางด้านขวาของเวทีคอนเสิร์ตนี่เป็นบูธแลมเบต้า
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นที่โชว์รถ
เออเราเราเราก็ไปดูรถแลมเบต้ากันนะครับ ก็เหมือนเดิมเขาเอาแลมเบต้า New Lambretta ใช่ไหมฮะที่อยู่ในเอ็กซ์
ตัวเอ็กซ์สามร้อย
สามร้อย อืม
อืมมีไปตามอ่านในเพจอ่านในเพจเขาบอกว่าเขาขายฟอร์ซ่า มาออกแลมเบต้า
เฮ้ย ไม่ทำเงี้ย
เขาบอกว่าขี่แล้วขี่ลืมเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหอันนี้ก็ไม่น่าก็ไม่แน่ใจอันนี้อาจจะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่บุคคลใช่แต่ถ้าเท่าที่เราไปลองสัมผัสลองเรายังไม่เคยลองขี่นะ
เอาแต่แต่อ่า อืม
ลองคล่อมเฉยๆ
ลองเข้าไปใช้
ลองคล่อมในงานนี่แหละ มันก็น่าจะน่าจะดูแบบ แน่นๆดีนะ
มีแรมวางเรียงกันสี่ห้าคันสีสันสวยงาม ฉากสวยเวทีก็เพลงก็มันอยู่นะโหตรงนั้นยอดเยี่ยมเลย
จัดแสงจัดอะไรกำลังดีเหมาะกับการถ่ายรูป
อือ เออเหมาะกันเหมือนเหมือนเขามีแสงรอไว้แล้ว
อืม ใช่
ให้เราไปเซลฟี่ได้เลยอือ
แต่มันจะมีโซนหนึ่งที่เราไม่ได้ไปเห็นเขาถ่ายกันมันจะมีแบบ
ยอดเยี่ยม
ปล่อยควันออกมาด้วย
เยี่ยม ก็
ไว้ถ่ายรูป
โอ้โหอดเลยมาถึงโซน มาโซน food food truck เหรอ
อืม
โซน food นะครับโซน food truck ที่เขาเตรียมไว้ ตรงนี้มันจะอยู่ข้างเวทีแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงสุดตรงบริเวณริมน้ำ
ใช่แล้วมีที่นั่งส่วนกลางแบบว่าให้นั่งตลอดทางนะ
อืมให้ตลอดทาง
รู้สึกที่นั่งเยอะๆกว่ารอบที่แล้ว
นั่งเยอะกว่าแล้วแต่ว่าก็ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอเพราะคนเยอะมากนะครับ นี่จริงด้วยเนี่ยแล้วคุณคุณเทียงเจอเพื่อนเยอะมากเอ้ยท่านนี้ท่านนี้เป็นใครท่านนี้เห็นเห็นเขาบอกว่าเป็น
อืมชื่ออาร์มครับเพื่อนผม
อ๋อเป็นศิลปินด้วย
ใช่ครับใช่ครับเป็น graphic designer ครับ
อืมเดี๋ยวมาในโซน food food truck ต่อนะครับ
อืม
มันมีร้านเยอะอ่ะมันมีเอามีมาร้านหนึ่งเป็นเป็นร้านที่ พี่ไหมของเรานี่ บังเอิญไปเจอลูกค้าเก่าที่ไม่ขับเวสป้าแล้วแต่ว่าเป็นเป็นคนที่จัดเวสป้าจากร้านพี่ไหมอ๋อร้านชลวิทย์
โลวิท
เป็นร้านลูกชิ้น ลูกชิ้นที่เราก็จัดไปพอสมควรนะครับ
อืม
จัดไปหลายหลายเซตอยู่เพราะว่าอร่อย
ใช่ครับทั้งเบียร์ด้วย
ก็ อืม จริงๆก็ตอนนั้นเรายังไม่มีที่นั่ง
<laughs> อ่า
เราก็ใช้แบบว่าเคาน์เตอร์เขาเป็นที่รวมก่อนนะครับก็เลยอยู่ตรงนี้พักหนึ่ง
ไม่เราถือว่าเราเราออหน้าร้านเขาเป็นการเรียกแขกให้เขา
เอาจริง
เรียกลูกค้า
พอเราซื้อปุ๊บสักพักหนึ่งนี่คนเข้ามาเต็มเลย
เทียบเลยครับใช่ครับ
ถามว่าซื้อเหรอไม่ใช่ถามทาง ไม่ใช่ โอ้ยอดเลยอีเวนต์งานไหนก็ตามถ้าเกิดมีชลวิทย์อยู่ที่นั่นก็อิ่มท้องนะครับ อ่ะดูนี่ คอนเสิร์ตพี่บุรินทร์ขึ้นแล้วเนี่ย นะผมผมจำได้เลยว่า ตรงบริเวณที่เราอยู่อะ เดิมทีคนเนี่ยนั่งกันเต็มเลยฮะ
อืม
โต๊ะต่างๆนี่เต็มคนแน่นพอบุรินทร์ขึ้นปั๊บ
โซนอาหาร
สักพักหนึ่งไม่มีคนโต๊ะว่างนะครับ
ไปอออยู่หน้าเวทีหมดเลย
โอ้ไปอยู่หน้าเวทีกันหมดโอ้โหผม
กรีดกราดมาก
ผมจำได้คุณก็ไม่คุณก็ไม่อยู่นะคนหนึ่งคุณก็ไปอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ผมผมไปซุ่มสังเกตการณ์แป๊บหนึ่งครับเดินวนไปดูแป๊บหนึ่งว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ๋อเออ ผมจำได้ผมหันหลังมาที่อ้าวเฮ้ยเคียงคุณไปไหนเนี่ย โอ้แต่ว่าตรงนั้นผมแบบว่างเลยผมก็แบบ จองที่นั่งได้แบบจะนอนโต๊ะใครโต๊ะได้หมดเยอะแยะหมดเลยโอเค ผมเห็นทุกคนกำลังสนุกอยู่มูดกำลังมันๆเลยนะครับกำลังดีๆแต่ผมแบบไม่อยากจะแบบบอกลาใครก็ต้องแอบกลับก่อนนะครับ ทำให้ผมไม่รู้เลยว่าในค่ำคืนนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรที่คุณสร้างวีรกรรมไว้จริงถ้าผมอยู่แต่ผมจะเป็นคนคนนั้นที่จะช่วยคุณเลยบังเอิญผมไม่อยู่คุณเฮียง
โอ้โห
คุณไปทำวีรกรรมอะไรมาฮะคืนนั้น
ไม่ใช่วีรกรรมจะเรียกว่าอะไรสวรรค์กลั่นแกล้งหรือเปล่า
อ๋อครับ
<laughs> ทำให้กุญแจรถไอ้กุญแจสตาร์ทหายกุญแจเปิดสวิตช์สตาร์ทหายใช่ครับพองานจบหมดแล้วเนี่ยเราก็กลับบ้านทุกคนก็กลับกันหมดโอ้โหรถโล่งเลยเหลือเหลือรถเราจอดอยู่
โอ้โหอันนี้มันแบบ ใช่
กับกับพี่ไหมอืมก็ไปถึงรถเอ้ยเดินเชิดเชิดเลยเอาสตาร์ทรถเอาล็อกคอเอาเปิดเก๊ะ
อ่า
เอาไอ้เหี้ยกุญแจ
คุณจะสตาร์ทไม่อยู่
กุญแจสตาร์ทไม่อยู่
โอ้โห
โอ้โหเหลือแต่กุญแจคอ
สุดยอด แล้วพื้นที่มันไม่ใช่พื้นที่เล็กๆนะคุณเคียง
อืม นั่นแหละครับ
กว้างๆแบบนั้นนะโล่งๆแบบนั้นนี่คุณจะหายังไงเจอวะ
งานเข้าเลยไม่รู้ทำไงในชีวิตโอ้ยพี่ใหม่ก็แบบเปิดสวิตช์ดูจะต่อตรงจะอะไร
จะต่อตรงด้วยโอ้โหช่างอยู่ช่างอยู่ช่างจะต่อตรงโอ้สุดยอด
เครื่องมือเครื่องมือไม่เครื่องมือไม่พร้อมคือคือมันทำยากมากเลยเลยเลยทำให้มั่นใจได้ว่าเออ
อ่า
เออไอไอกุญแจสวิตช์สตาร์ทเนี่ยมันมันไม่ได้ไม่ได้นี่กันง่ายๆนะไม่ได้แบบ
อ่า
ถ้าเราปิดแล้วถ้า เออไม่ได้ขโมยกันง่ายๆอ่ะมันต้องมันต้องมีฝีมือช่างพอสมควร
มันไม่ขโมย เออ แล้วไอ้กุญแจสวิตช์สตาร์ทเนี่ยมันอยู่ในเก๊ะ
อืม ใช่ครับ
เก๊ะก็ต้องถูกล็อกอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
คนที่จะเอากุญแจสวิตช์สตาร์ทนี่ออกมาได้ก็จะมีแต่เจ้าของรถเท่านั้น
ใช่ครับ
<laughs> คุณจำได้ไหมว่าคุณเอาออกมาคุณจำได้ไหมเนี่ยเออจำได้นะ
ใช่จำได้พอรอบรอบอีกรอบนึงก็รับแฟนตรงไอคอนสยามแล้วก็กลับเข้ามาก็ทำเหมือนเดิมฮะ
อืม และตกลงเป็นยังไงบ้างสถานการณ์หากันกี่ชั่วโมง
โอ้โหหากันหากันยาวเออเราก็เดินหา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 ในงานสักพักเมียโทรมา
อืม
บอกกลับมาที่รถเลยกุญแจเจอแล้ว
นั่นนะ
เออ
เมียเดินเจอ
ไม่ได้เดินเจอเมียให้เมียให้เมียให้อะไรนะเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะ เฮ้ยจริงเนี่ยโอ้โหสายมูเตรู
อ่า เมียขอ เมียขอบอกว่าช่วยหน่อย ช่วยให้เจอกุญแจหน่อย
โอ้โห
ปุ๊บสักพักเมียล้วงไปในกระเป๋า
นั่นนะ
หยิบกุญแจมาเจอเลย โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
จริงๆอันนี้คือแบบ คือมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบ
อืม
ที่เราจะแยกกุญแจกันอะจากกุญแจคอกับกุญแจสตาร์ทเราจะเราจะแยกกันเพื่ออะไรทำไมถ้าเราจะฝากในกระเป๋าแฟนแล้วก็
อืมอืมอืม โอ้โห อืม
ก็ฝากเลยทั้งคู่ทำไมเราต้องแยกฝากอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาจริงเอาจริงนี่นี่นี่คือคืองงมากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาอยู่แถวนั้นซะด้วย
อืม งงมาก นี่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้เรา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 
โอ้เอาจริงเอาจริงเอาจริง ช่วงนี้งานเวสป้าเนี่ยเขาจัดกันเยอะนะ
เยอะเยอะครับเยอะ
แล้วเดี๋ยวจริงๆใกล้ๆเนี่ยก็จะมีอีกงานหนึ่ง
อืม
เห็นเขาบอกเขาจะรวมเวสป้าเนี่ยให้มากที่สุดเลยแถวแถวบางใหญ่นะครับเขาบอกว่า
อืม อืมบิสเกตไหม
เออเขามันเป็นบิ๊กซี
บิ๊กซีอ๋อ
บิ๊กซีเขาเขามีพิกัดเลยบิ๊กซีบางใหญ่ เวสป้า on top
อืม
อยู่บน rooftop ของตัวห้างบิ๊กซีเขาจะรวมแบบเวสป้าให้ได้เยอะที่สุด
อื ม
มาในงานนั้นนะครับนี่บ่อยมากนะครับเวสป้านะครับ
อืม
เดี๋ยวมีครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
Scooter Fest ครั้งที่สามที่
เห็นว่าเห็นว่าบางแสน
โอ้ย
แต่ยังไม่ชัวร์นะครับเห็นว่าช่วงช่วงพฤษภา
ทะเล เออ Scooter on the beach บางแสนโอ้เร้าใจมาก
อืม อืม
ก็นี่แหละเป็นเรื่องราวนะครับสนุกสนุกมันๆของพวกเราที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเห็นเรื่องราวของคนรักสกูตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเวสป้าแลมเบต้านะครับแล้วก็มีเรื่องราวมากมายร้านขายของอาหารต่างๆคอนเสิร์ตดีๆ
อืม แทรกสิ่งลี้ลับเข้าไปด้วย
โอ้ครบรถ
ครบรถ
ครบรถครบรถ
ครบรถเหงื่อแตกเลย
เป็นรายการสกูตเตอร์ครบรถนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามพวกเราต่อไปเนาะนะครับเวสปาโลห้าผมบอยนะครับแล้วก็
เคียงครับ
คุณเคียงนะครับแต่มีท่านหนึ่งไม่มานะครับจะพาคุณไปไหนไปเจออะไรนะครับติดตามกันไปนะครับเพื่อนๆนะครับ
โอเคครับ แล้วเจอกันครับ
ไม่เปลี่ยนเป็นเวสป้าแคมปิ้งอ่ะ ไอ้นั่นโปรเจกต์ต่อไปมึงไอ้เผือกไอ้สัส
แคมปิ้ง
โปรเจกต์ต่อไปโปรเจกต์นี้ก่อนโปรเจกต์นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาเวสป้าไปเจอแบบหลากหลายนะครับโอ้ สุดยอดอ่ะ โอ้โห
แล้วเจอกันครับ